นอนไม่หลับนะคะ มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้ถึง 2 เท่าเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะทานยานอนหลับไปตลอดชีวิตนะคะ อยากให้ฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าฝนพานำข้อมูลดีๆเนี้ยมาฝากกันนะคะ เราก็ไม่อยากที่จะทานยานอนหลับไปตลอดชีวิตเราใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะ ฝนอยากจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับคำว่าเมลาโทนินค่ะเมลาโทนินคำนี้นะ เมลาโทนินเนี่ยเขาเรียกเขาว่ามันคือฮอร์โมนนั่นเอง ร่างกายเราสามารถที่จะผลิตฮอร์โมนตรงนี้ได้นะคะ แต่เอ๊ะทำไมล่ะ ทำไมมันหายไปไหนล่ะเมลาโทนิน แล้วทำไมเราถึงนอนไม่หลับนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูหน้าที่ของเมลาโทนินก่อนนะคะ ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยมีหน้าที่ทำให้สมองนะคะ ให้สมองทราบว่าขณะนี้เวลาเข้านอนแล้วนะ โดยกระตุ้น ให้มีการหลั่งเมลาโทนินตามธรรมชาติเนี่ยก็ได้มาจากความมืดนะคะ เย็นแล้วฉันก็อยากจะง่วงนอนแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเข้าเวลาค่ำนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนนะคะ อยากนอน แต่ปริมาณเมลาโทนินเนี่ยที่ถูกหลั่งออกมานะ จากต่อมฮอร์โมนของเรานะคะ มันจะลดน้อยลงตามอายุของเราค่ะ คนอายุเยอะก็จะนอนหลับยากถูกไหมทำให้นะคะ เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ย การนอนหลับหรือการเข้านอนของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากค่ะ นะ หรือว่าลำบากมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับวัยเด็กและวัยหนุ่มสาวนะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังมีแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือโทรทัศน์นะคะ รวมถึงแสงไฟนะคะที่มาจากหลอดฟลูออเรสเซนซ์ของเรานี่แหละก็ยัง ทำให้ช่วยเป็นไปยับยั้งนะคะฮอร์โมนเมลาโทนินหลั่งมาตามธรรมชาติได้ด้วยนะ ทำให้เกิด แนวคิดนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เกิดแนวคิดว่า นำนะคะเมลาโทนินชนิดสังเคราะห์นะคะ มาใช้ทดแทนและช่วยรักษาการนอนหลับ นอกจากเมลาโทนินนะคะ จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับแล้วนะ เมลาโทนินยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมจังหวะของการนอนได้ด้วยนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นปกตินะคะ ช่วยชะลอวัยสร้างภูมิคุ้มกันตลอดจน ปกป้องเซลล์ของเราเซลล์ผิวหนังของเรานะคะ จากอนุมูลอิสระต่างๆได้อีกด้วยนะคะ อนุมูลอิสระนี่แหละมันทำให้เราเนี่ยเกิดมะเร็งนะคะ ทีนี้ค่ะเมลาโทนินนะคะ จึงเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีในการ ใช้นะคะสำหรับรักษาโรคนอนไม่หลับเนื่องจากทำให้ไม่ติดยานั่นเองสำหรับนะคะลูกค้าที่เลือกทานเมลาโทนินของ Unicity นะคะ สามารถปลอดภัยได้เลยเพราะว่าสินค้าของ Unicity ค่ะ บรรจุอยู่ในตำราแพทย์นั่นเองนะคะ ทานทั้งทีก็ทานให้มันแบบว่าสินค้าดีๆได้ผลเห็นผลกับสุขภาพของเราและปลอดภัยในระยะยาวด้วยเห็นด้วยกับฝนไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจเนาะแล้วก็ สามารถสอบถามฝนได้เลยนะคะ แล้วสำหรับตัวแทนนะคะ ไม่รู้ว่าจะจัดอาหารเสริมยังไงให้กับลูกค้านะคะ สามารถโทรสอบถามเภสัชของเราได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อ ตัวแทนของเราได้เลยทั้งที่ไทยแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ หรือส่งข้อความมาถามฝนก็ได้นะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ